สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Obsession นั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้เป็นเกม Open World Survival หรือว่าเกมเอาชีวิตรอดนะครับเห็นเขาบอกว่าได้แรงบันดาลใจมาจากในส่วนของตัว DayZ ด้วยนั่นเองคุณผู้ชมครับเป็นอีกเกมนึงที่น่าสนใจนะก่อนหน้านี้ตัวเกมนี้จะเป็นอีกชื่อหนึ่งนะครับนี่เขาปรับรูปแบบการเล่นใหม่อีกแล้วนั่นเองคุณผู้ชมครับเดี๋ยวลองไปชมบรรยากาศในเกมกันครับโอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองคุณผู้ชมครับอันนี้จะเป็นบรรยากาศในเกมเนาะเกมนี้สามารถเล่นกับเพื่อนได้เปิดไมค์พูดคุยกันได้ด้วยนั่นเองคุณผู้ชมครับมีทั้งเล่นออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์เลยนั่นเองนะครับผมนะนี่ครับ ดูบรรยากาศครับก็จะเป็นตัวกราฟิกประมาณนี้นะเห็นเขาบอกว่าเขาปรับใหม่นะครับได้แรงบันดาลใจมาจากพวก DayZ อะไรแบบนี้นะแต่ตัวกราฟิกในเกมอะครับมันจะเป็นเหมือนพวกตัวละครเหมือนพวก Minecraft หรืออะไรประมาณนี้นะก่อนหน้านี้เขาทำเกมให้เหมือน Unturned นะแล้วเหมือนเขาไปทำเกมใหม่อีกละเป็นเกมเดิมนะแต่เหมือนเขาแบบ ทำการปรับปรุงในส่วนของตัวกราฟิกแล้วก็ตัวสำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัยเปิด 24 ชั่วโมงมีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center สั่งพูดคุยเอาตามมาเชยนะครับมีคำสั่งพูดคุยเปิดมาอยู่ด้านขวาบนนะครับแล้วก็มีคำสั่งอื่นๆเพิ่มเติมอีกนะครับ เหมือนตัว texture มันโหลดมาไม่ค่อยโอเคเลยนะ อย่าบอกว่าจะมืดแล้วนะมันเพิ่งสว่างนะครับท่านผู้ชมแล้วมันจะเป็นเวลากลางคืนยังไม่ได้หาของเลยเฮ้ย เนี่ย คือมันจะเป็นเวลากลางคืนเร็วไปไหนนะครับเนี่ยมันมืดจริงนะ คือมันเพิ่งสว่างเมื่อกี้แล้วแบบเอ้า อะไรกันวะเนี่ยคือแบบ เวลาเร็วเกินไปนะครับ เนี่ยแล้วเข้ามานะครับ ทำการหาทรัพยากรนะ น่าสนใจอยู่นะ เนี่ยจะเป็นพวกทรัพยากรแบบนี้นะครับที่สามารถเก็บได้ เก็บไป แต่พวกอาวุธนะครับมันจะหายากนิดนึงนะเดี๋ยวปิดไฟกัน อันนี้ของในตัวเราเนาะ เอาเปิดมาก่อน นะ กินกันโอเคมีซอมบี้อยู่ข้างนอกนะครับ มัน เดี๋ยวเราหาของกัน เนี่ยช่อง เสื้อผ้า ก็ใส่ให้ตัวเราใช่ไหมใส่แล้วใช่ไหมใส่แล้วนะครับ คือของมันไอ้นี่เกินไปอ่ะมันใหญ่เกินไป แต่มันก็ทำช่องเก็บให้นะเหมือนจะเก็บได้ประมาณ8ชิ้นนะครับเพราะว่าไม่มีกระเป๋าเนาะ ปิดไว้ก่อน ซอมบี้น่าจะกลัวกันเข้ามา ยากนิดนึงนะครับ ยกเว้นผมไปเปิดเจอ มันไม่มีไอ้นี่ให้จริงเด็ก ไม่มีอาวุธเลยบ้านหลังเนี้ย เปิดแล้ววิ่งครับ เปิดแล้ววิ่งเลย กลางวันแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปตรงปั๊มน้ำมันนะ เราต้องหาอาวุธก่อนนะครับที่ตัวเราไม่มีอาวุธเนาะ ซอมบี้มันตามมาเป็นขบวนเลยเว้ย ตามจริงตามจังด้วยนะ ปิดก่อนนะครับเดี๋ยวซอมบี้มา โอเค เนี่ยมันจะมีของตามบ้านนะครับ ถ้าเล่นออนไลน์ น่าจะสนุกกว่านี้นะแต่จริงๆไอเนี้ยเราไม่ต้องเก็บมาก็ได้นะ เล่นออนไลน์กับเพื่อนนะครับเปิดไมค์พูดคุยกันได้นะ แจ่มเลย มีบูปินเกี่ยวกับการคราฟของด้วยนะครับนะ นี่ ของทั่วไปนะที่เรามีนะตอนนี้นะครับ แล้วไอ้พวกซอมบี้ยัง มันรู้เนี่ยมารู้ที่บ้านเนี่ย ตีมันได้ไหม เข้ากันมาเต็มเลยนะครับ มีอะไรไหม โอ้โห เนี่ย คือแม่งล้อมหน้าล้อมหลังแบบมึงไม่ต้องไปไหนเลยอะไรประมาณนี้ใช่ไหม วิ่งกัน คือมันเยอะเกินไปที่จะสู้นะแล้วเมืองก็ใหญ่อยู่นะครับ นั่นแหละมันตามมาเป็นขบวนเลย โห my god แล้วแบบนี้เราจะไปสู้ยังไงวะเนี่ย แล้วดูนะเรามาในเมืองนะบอกเลยว่าโคตรบี้ครับ โคตรซอมบี้ครับ อยู่ในเมืองถ้าเราได้เล่นออนไลน์ครับเราเจอเพื่อนนะครับที่เข้ามาเล่นก่อนหรืออะไรแบบนี้ด้วยนะครับ เนี่ยทีนี้ซอมบี้เต็มไปหมดเลย สู้ไม่ได้กระโดดลงน้ำนะปึ๊บ มันน่าจะได้ไม่โดดลงตามเรามานะ ไม่น่าโดดตามลงมานะครับ แต่เวลาในเกมมันเปลี่ยนเร็วมากนะครับน่าจะปรับที่ setting ได้มั้ง เวลาในเกมมันแบบ เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแบบโคตรเร็วอ่ะ แล้วจะขึ้นยังไงวะทีเนี้ย เนี่ยปัญหาเลยเวลาที่เราโดดลงในน้ำอ่ะ หาจุดขึ้นไม่ได้ทีนี้นะครับเรามาดูโหมดการเล่นภายในเกมนี้บ้างนะครับโหมดการเล่นภายในเกมนี้จะมีค่อนข้างหลากหลายโหมดเนาะเราเข้าที่ Play ได้เลยนะครับอันแรกนะครับจะเป็นการกดปุ๊บ เขาจะทำการ connect ห้องให้นะครับเจอผู้เล่นอื่นออนไลน์หรืออะไรแบบนี้เนาะส่วน single player นะครับเล่นคนเดียวนะเล่นคนเดียวมันก็จะมีหลากหลายโหมดด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว survival นะครับตัว story mode หรืออะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ Tarkov ด้วยนะครับ โหมด Tarkov ตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันเหมือนตัว Escape from Tarkov ไหมที่เราลงไปใน map แล้วก็หาทรัพยากรแล้วก็หนีออกจากตัว map ให้ได้นะแล้วก็มีตัวนี้ด้วยนะครับผม นะประมาณนี้นะโหมดหลักๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นของนะครับ ถ้าเรามีตัวเงินในเกมนะครับเราสามารถเอาของเริ่มต้นไปได้ด้วยนะ สามารถเซฟได้ ส่วนด่านมีอยู่ทั้งหมดประมาณ3ด่านด้วยกันนะครับ มี1 2 3นะครับตัวกราฟิกก็ตามที่ทุกท่านเห็นตอนนี้ผมเล่นเลยนะครับกราฟิกมันก็พอใช้ได้นะไม่ได้ดูดีเวอร์วังอะไรขนาดนั้นนะครับ ส่วนอื่นๆนะครับก็จะมีพวกตัวละครอะไรแบบเนี้ย เราสามารถปรับแต่งได้นิดหน่อยนะครับเนี่ย ปรับนู่นปรับนี่ได้นะครับแล้วก็จะมีฟังก์ชัน mod ด้วยนะครับนะแต่ไม่เห็นมีอะไรนะผมลองเข้ามา enable แล้วนะครับไม่เห็นมีอะไร น่าจะต้องรอทางค่ายเกมพัฒนาต่อเนื่องนะครับเดี๋ยวลองเลือกนะครับซิงเกิลแล้วก็ลองเลือกในส่วนของตัวด่านจากด่านหนึ่ง แล้วก็กด play นะครับ เล่นแบบ survival แล้วกด play นะครับทีนี้นะครับหลังจากที่เรากด play เรียบร้อยแล้วนะครับ ระบบจะแนะนำการเปิดไมค์เราไม่อนุญาตนะเพราะว่าเราเล่นคนเดียวนะถ้าเล่นกับเพื่อนนะครับก็แนะนำให้เปิดไมค์มันจะแนะนำอย่างเช่นตัวนี้นะครับในส่วนของตัวโหมดนี้คือว่าโหมด survival นะครับ วันที่3ตุลา1997เนี่ยอันนี้เป็นบรรยากาศกราฟิกนะครับ ก็คล้ายๆด่านเมื่อกี้เลย หรือว่ามันเลือกด่านเดิมแล้วนี่ ด่านที่เราเข้ามาในบ้านหลังเนี้ย นี่มันคล้ายๆด่านเมื่อกี้เลย แล้วตอนนั้นมีลงนา คือมันใช่เลยนะ จริงๆอ่ะถ้ากราฟิกอะไรไม่สุดหรืออะไรแบบนี้เราสามารถปรับแต่งกราฟิกเพิ่มเติมได้นะครับไปที่ setting นะครับด้านขวาบนเอา โดนยังไม่ได้ setting เลยโยม โดนซอมบี้กระทืบแล้วเนี่ย โดนซอมบี้กระทืบแล้ว ไม่ไหวไม่ไหว ซอมบี้จะกระทืบผม อันนี้คือสู้ไม่ได้นะ low stamina แล้วนะครับ พี่บี้เขากำลังมานะ โห ถอยมาอยู่ในน้ำก่อน เปิดไฟนะ มีตั้งค่าด้านขวาบนนะครับเราปรับแต่งตัวกราฟิกได้นะว่าอยากจะได้กราฟิกอะไรยังไงนะครับ นี่แบตเตอรี่นะครับแล้วก็พวกไฟอะไรแบบนี้สามารถปรับแต่งได้มันกำลังมานะมันลงมาในน้ำไหมเนี่ยมันลงมาไม่ได้นี่ครับ enable dynamic อะไรพวกเนี้ย ray tracing หรืออะไรแบบนี้นะก็สามารถเปิดได้นะของผมก็ว่าไป โอเค เนี่ยภาพบรรยากาศมันก็จะแบบ เปลี่ยนไปประมาณนึงนะครับ เนี่ยมันดูสวยขึ้นไหม ส่วนตัวก็ยังไม่แบบเห็นข้อแตกต่างเท่าไหร่ เนี่ย หลังที่เราเปิดหมด นี่ตัวซอมบี้แสงเงาอะไรแบบนี้อาจจะดูดีขึ้นนะครับ ก็เอาเป็นว่าใครที่สนใจเกมนี้ลองดูกันได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ